สวัสดีครับผมเชฟเจมส์นะครับวันนี้จะมาชวนทุกคนทำเมนูปลากันครับเพราะว่าเนื้อปลานะครับช่วงนี้มันมีประโยชน์กับทุกคนมากๆเพราะว่าอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพครับเนื้อปลาเนี่ยมันทั้งย่อยง่ายนะฮะแล้วก็ประโยชน์สูงมากเมนูที่จะชวนทุกคนทำในวันนี้นะครับก็คือปลากระพงทอดราดซอสมะขามครับ จริงๆเวลาเรานึกถึงเมนูที่เป็นทอดราดซอสมะขามนะครับเราก็จะนึกถึงกุ้งที่เป็นกุ้งทอดราดซอสมะขามแต่ทีนี้เราลองนึกถึงปลานะครับที่เป็นปลาทอดมาร้อนๆนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นเนื้อปลาฉ่ำๆแล้วทีเนี้ยเราลองราดด้วยซอสมะขามที่ซอสมะขามเนี่ยสีสันสดใสเปรี้ยวหวานกำลังดีที่เหมาะกับการนำไปราดบนเมนูทอดมากๆนะครับเพราะตัวซอสเนี่ยมีความหนืดนิดๆมันจะไปเคลือบผิวของผิวที่ถูกทอดไว้ทำให้รสชาตินะครับเกาะอยู่บนเนื้อแล้วก็ติดทั่วถึงกัดไปตรงไหนฟินตรงนั้นครับผมฟังแล้วอยากกินกันแล้วใช่ไหมครับถ้างั้นแล้วเนี่ยเรามาดูส่วนผสมกันเลยครับสำหรับหัวใจหลักของเมนูวันนี้นะครับแน่นอนว่า เราทำปลาทอดราดซอสมะขามฉะนั้นแล้ววัตถุดิบหลักของเราเป็นอันอื่นไม่ได้ครับนอกจากน้ำมะขามเปียกซึ่งวันนี้เนี่ยเราใช้มะขามเปียกที่คั้นออกมาแล้วเอาทั้งน้ำและเนื้อเลยนะครับผมรสชาติต่อไปก็คือรสเค็มครับเราใช้รสเค็มจากน้ำปลาครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือรสหวานจากน้ำตาลปี๊บครับผมซึ่งวันนี้นะครับน้ำตาลปี๊บที่จะเลือกใช้นะครับก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บของ Mitr Phol ตัวนี้ครับผมเป็นน้ำตาลปี๊บตัวใหม่นะครับซึ่งตัวน้ำตาลนี้จะเป็นตัวน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวครับแต่จุดเด่นที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเพราะตัวนี้เราจะสีสันสดใสมากๆครับผมสีมันจะเป็นสีส้มสวยมากครับเวลาที่เอาไปประกอบอาหารนะครับแม้ว่าจะเจอส่วนประกอบอื่นๆที่มีสีคล้ำมันก็ยังคงให้สีสันที่สวยงามดูน่ากินก็เรียกได้ว่าเป็น signature ที่ทำให้เมนูของเราเนี่ยสีสันสวยงามต่างจากคนอื่นกันเลยทีเดียวครับผมในแง่ของการใช้งานเนี่ยก็ดีไม่แพ้กันเพราะว่าน้ำตาลปี๊บของ Mitr Phol ตัวนี้นะครับมีความเหลวแล้วก็ทำให้ตักง่ายละลายง่ายทำให้ใช้งานง่ายกว่าตัวอื่นๆนั่นเองครับผม และสามารถมั่นใจได้เลยนะครับว่าคุณภาพของน้ำตาล Mitr Phol เนี่ยมันแน่นอนมากๆทั้งในแง่ของแพคเกจจิ้งที่ซีลมาอย่างดีนะครับ ไม่มีรั่วไหลแน่นอนแล้วก็มีเครื่องหมายอย.มีวันหมดอายุชัดเจนเรียกได้ว่ามั่นใจในความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยแน่นอนครับเล่ามาขนาดนี้แล้วนะครับเรามาพิสูจน์ไปพร้อมกันนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยน้ำตาล Mitr Phol ปี๊บจะทำได้จริงไหมครับขั้นตอนแรกของการทำเมนูนี้ครับก็คือการเรามาเตรียมปลานะครับเราเริ่มจากการขอดเกล็ดปลาก่อนเลยเป็นอย่างแรกครับเดี๋ยวเรามาควักไส้ออกก่อนนะครับผมพยายามทำให้สะอาดครับตั้งแต่ที่เราขอดเกล็ดแล้วก็ควักไส้หลังจากนั้นก็เนี่ยครับเราพยายามให้เนื้อปลาแห้งที่สุดเพราะว่าเราจะไปทำอาหารง่ายขึ้นแล้วนี่พอเราได้เป็น เนื้อที่แล่ออกมาเป็นชิ้นแล้วนะครับสองฝั่งเราก็หั่นเป็นชิ้นให้มันพอดีคำเราจะได้ทานง่ายๆนะครับทีนี้เรามาหมักปลากันครับเราเริ่มจากซีอิ๊วขาวเลยครับ โอเคอันนี้ซอสปรุงรสนะครับต่อไปก็เป็นเกลือครับ พริกไทยครับ น้ำตาลนะครับ แล้วก็กระเทียมครับ ทีนี้นะครับเราก็จะใส่แป้งนะครับอันนี้แป้งข้าวเจ้านะครับ นี่เป็นแป้งทอดกรอบนะครับ หมักทิ้งไว้นะครับสักพักหนึ่งเราก็เข้าสู่การทำซอสมะขามกันครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการโขลกพริกกระเทียมนะครับทีนี้เราโขลกนะครับเราก็จะไม่เอาให้มันละเอียดมากนะครับเราก็ให้มันพอหยาบๆให้มันพอมีเนื้อกระเทียมให้เราได้เคี้ยวได้รู้สึกบ้างนิดหนึ่งนะครับ ครับแต่ทีนี้เราก็ใส่พริกขี้หนูเขียวและแดงลงไปด้วยกันเลยนะครับ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทอดปลากันนะครับทีนี้ ปลาที่เราเตรียมไว้ก็หมักไว้ได้สักช่วงหนึ่งนะครับพอเช็คให้น้ำมันร้อนแล้วนะครับทีนี้ก็ค่อยๆลงเวลาลงปลานะครับเราอย่าทิ้งปลาลงไปให้มันโดนก้นกระทะเลยเราต้องค่อยๆให้เขาฟูขึ้นมาก่อนแล้วเสร็จแล้วก็ค่อยปล่อยแล้วทีนี้เขาจะไม่ติดกระทะง่ายๆครับผม ทอดปลาครบแล้วนะครับ แล้วส่วนของเนื้อปลา มาเราขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลย เราเข้ามาสู่ส่วนที่สำคัญที่สุดของวันนี้นะครับก็คือการทำซอสมะขามครับผมทีนี้เราเริ่มจากการใส่น้ำมันพืชนะครับโอเคแล้วเราตั้งไฟเลยครับ ทีนี้เวลาเราใส่พริกกระเทียมนะครับเราจะไม่ได้ใส่ตอนที่น้ำมันเขาร้อนจัดเราใส่ตั้งแต่ตอนที่น้ำมันเขายังค่อนข้างเย็นอยู่นะครับพอกลิ่นหอมเริ่มออกนะครับทีนี้เราก็จะใส่ขิงตามลงไปนะครับอันนี้เราใช้ขิงอ่อนนะครับซอยเป็นเส้นขิงเริ่มสุกแล้วเนี่ยเราก็จะใส่น้ำสต๊อกนะครับที่เราเตรียมไว้ ต่อไปเรามาใส่น้ำตาลปี๊บกันเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าน้ำตาลมิตรผลปี๊บเนี่ยกับน้ำตาลปี๊บธรรมดาเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนไปดูกันครับข้อแรกเลยคือนี่ครับเราดูสีนะครับสีของน้ำตาลมิตรผลปี๊บเนี่ยจะสีสันสดใสกว่าเยอะเลยครับผมแล้วก็ทีนี้เรามาตักน้ำตาลปี๊บปกตินะครับ เรามันจะค่อนข้างแข็งนะครับเห็นไหม กว่าจะตักออกมาก็ เรียกว่าต้องใช้แรงเยอะกันประมาณหนึ่งแต่มาดูของมิตรผลปี๊บครับ เนื้อเขาจะมีความเหลวนะครับมีความหนืดแล้วก็ในเวลาเอาไปใช้ก็จะละลายง่ายกว่า นอกจากที่ว่าจะละลายง่ายตักง่ายแล้วนะครับตัวของน้ำตาลมิตรผลปี๊บก็ จะทำให้อาหารเนี่ยสีสันสวยกว่าครับ หลังจากเราเห็นความต่างแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำตาลมิตรผลปี๊บกันลงไปเลยครับผม ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำมะขามเปียกครับผมปรุงเค็มครับเราใส่น้ำปลาครับผมแล้วก็เกลือครับ ทีนี้เราก็เคี่ยวนะครับรอให้ตัวซอสนะครับมันงวดขึ้นจนมันเหนียวข้นนะครับตัวซอสเราเคี่ยวใกล้ๆพอจะได้ที่นะครับทีนี้เราจะใส่ขึ้นฉ่ายลงไปครับทีนี้เราก็ใส่ปลาลงไปนะครับ เคล้าเนื้อปลาให้เข้ากันนะครับ ทีนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูของเราในวันนี้ครับผมปลากระพงทอดราดซอสมะขามครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าจานที่ใช้มิตรผลปี๊บนะครับสีสันจะดูสดใสน่าทานกว่ามากๆเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างครับ ในส่วนของรสชาตินะครับต้องเรียกได้ว่ามันหวานนุ่มละมุนลิ้นจริงๆครับ ซึ่งตัวน้ำตาลมิตรผลปี๊บนะครับ กับมะขามมันเข้ากันรสชาติมันกลมกลืนกันจริงๆแล้วพอไปเจอกับเนื้อปลาที่กรอบนอกและข้างในจุยซี่ขนาดนี้นะครับต้องบอกว่า ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเมนูนี้จริงๆครับ จานที่ใช้น้ำตาลปี๊บทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็ เรียกได้ว่าความอร่อยของการปรุงรสเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากทีนี้จะสังเกตได้เลยว่าสีสันนี่ต่างกัน มากๆนะครับบอกเลยนะครับว่าใครที่ได้ทานเมนูนี้เนี่ยต้องติดใจแน่นอน แล้วทุกคนต้องอย่าลืมนะครับไปพิสูจน์ความดีงามของน้ำตาลมิตรผลปี๊บกันเอาละครับได้เวลาจากกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม